ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแกงไก่ ฝันเห็นแกงไก่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นแกงไก่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นแกงไก่ใส่เลือดเป็นฝันที่ดีค่ะ เชื่อไหมว่าคุณเนี่ยมีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เนี่ย คุณมีบารมีพญานาคคุ้มครอง ให้ไปไหว้พญานาคเกี้ยว ไปไหว้พญานาคเกี้ยวมีสิทธิ์จะได้โชคได้ลาภ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยกำลังจะถูกสวรรค์ลงโทษ ให้ไปไหว้พญานาคเกี้ยว จะมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์ คนที่คิดร้ายคุณตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องคดีความมีสิทธิ์ติดคุกค่ะ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยมีสิทธิ์ติดคุก ถ้าคุณไปไหว้พญานาคเนี่ยมีสิทธิ์ถูกหวย คนที่เคยกัดคุณ คนที่เคยทะเลาะกับคุณตอนนี้เขามีปัญหาในเรื่องคดี ส่วนตัวคุณเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยนะ จะพ่ายแพ้คุณ คุณจะได้รับการยกย่องในสายงาน มีคนเชื่อถือเยอะ ส่วนคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย จะมีเรื่องคดีเข้ามา ตอนนี้มีคนนะอิจฉาตาร้อนคุณมากเลย บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นคนที่ตาบอดข้างหนึ่ง ตาดีข้างหนึ่ง แบบวุ้นเส้น แบบไอ้วุ้นเส้น ตาบอดข้างหนึ่งตาดีข้างหนึ่งอิจฉาคุณมาก มีคนพิการตาบอดน่ะ อิจฉาคุณมาก ตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะ อยากจะชวนคุณมาทำงานด้วย แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนโลภเป็นคนหิวเงิน เป็นคนเห็นแก่ตัว ศัตรูของคุณตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ แล้ว คนที่คิดร้ายคุณณเวลานี้ตอนนี้เนี่ยนะ ดวงตกกันหลายคนค่ะ ประมาณเจ็ดคน คนที่คิดร้ายคุณอะเจ็ดคนตอนนี้ดวงตกมันหมด เนี่ยกรรมตามสนองให้ติดคุก เป็นคนที่แบบเคยใส่ร้าย คนที่เคยแต่งเรื่องโกหกออกมาพูดใส่ร้ายป้ายสีคุณ ทำให้คุณได้รับความเดือดร้อน ทำให้คุณได้รับความเจ็บช้ำ ตอนนี้เขาดวงตกหนักมาก เลขนำโชค สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด สามสี่สี่สาม สามสี่สี่สาม เจ็ดสี่สี่เจ็ด สามสี่เจ็ด